และเช่นเคยค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่กับคุณ danupol สยามวาลานะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท ice solution จำกัด ต้อนรับคุณ danupol ค่ะ คุณ danupol สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมครับ
ค่ะ ก็คุณ danupol คะเมื่อ
ครับ
วานนี้ได้รับผลกระทบจากการใช้โทรศัพท์ ดีแทคบ้างไหมคะ คือดิฉันไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ดื่มด่ำกับความรู้สึกนี้เท่าไหร่
คือดื่มด่ำไม่ดื่มด่ำเนี่ยก็ดื่มด่ำมันตั้งแต่บ่ายนะฮะแต่แล้วก็ระหว่างทางก็จะเจอเพื่อนๆเนี่ยเขียนใส่ใน
ค่ะ ค่ะ
Facebook นะฮะมีทั้งการแสดงความคิดเห็น มีทั้งการระบายอารมณ์
ค่ะ
มีหลายอย่างนะฮะแต่ว่าถามว่ากระทบไหมก็มีผลกระทบบ้าง
อืมค่ะ
แต่มันก็มันก็ถอยกลับมาคิดว่า
อืม
เฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยเราเคยมีชีวิตโดยไม่มีมือถืออยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำไมวันนี้เราถึงอยู่ไม่ได้ มันก็มีอารมณ์นั้นอยู่เหมือนกันครับอาจารย์
ก็คือตอนแรกก็ไม่รู้สึกนะ แต่รู้สึกยังไงคะคือท่านผู้ชมใช่ไหมดิฉันเปิดเฟซบุ๊กขึ้นมา ปรากฏว่า โอ้โห บรรดาเพื่อนๆ นี่คือบ่นใช่ไหม
กระหน่ำกระหน่ำ
ทั้งบ่นทั้งกระหน่ำด่าเครือข่ายห่วยหรืออะไร หรือไม่ก็แล้วช่วงเย็นๆอ่าก็ทานข้าวกับเพื่อน ปรากฏว่า เขาก็คุยกันแต่เรื่องโทรศัพท์ล่มกันเนี่ยแหละ คือเป็น topic ที่ที่ค่อนข้างจะฮอตมากเลยในเมื่อวานนี้ทั้งบ่ายเลยนะคะ
ฮอตฮิต แต่ที่สำคัญมันไปอยู่ตรงที่ว่าหลายคนไม่ใช่ว่าโทรศัพท์ไม่ได้หรอกครับ
ก็ ฮะ
แต่ว่าเล่น Facebook ไม่ได้
อ๋อ
เพราะเล่น Facebook ผ่านมือถือไม่ได้
ค่ะ
หงุดหงิดกันไปตามๆกันครับ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะ ดิฉันคิดเองนะคะ รู้สึกว่าคนเราเนี่ย โทรศัพท์เนี่ยมันมันมันทำให้เราสะดวกสบายขึ้นทำให้เราแต่สิ่งที่ตามมาคือทำให้เราคิดอะไรได้ได้
ได้น้อยลง
ได้น้อยลง ไม่แน่ใจว่า
แก้ปัญหาแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้น้อยลง
ใช
พึ่ง่พาเทคโนโลยีมากขึ้น
ค่ะหรือไม่ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนนะถ้าจะติดต่อคุณ
ฮะจริงครับ
danupol วันนี้เราจะเตรียมกันเรื่องออกรายการวันนี้ละถ้าติดต่อไม่ได้ดิฉันก็โทรหาเลขาหรือว่าคนที่รู้จักที่อยู่ที่ออฟฟิศว่าเอ๊ะคุณ
ครับ ฮะ
danupol อยู่แถวไหนเอ่ออยู่ตรงไหนโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้หรือเปล่าหรือไม่ก็อีเมล
อีเมลคุยกันครับครับ
ใช่ไหมหรือว่าถ้าเราอยู่ออฟฟิศเราก็มีเฟซบุ๊กเราก็เราก็คุยกันผ่านมีอุปกรณ์สื่อสารเยอะแยะแต่ใจคนมันมันร้อนอะ
ใช่ใช่ ใช่
คือมันต้องกดทันทีหรือเปล่าคะ
ต้องกดทันทีใช่ครับ
คุณ danupol มองยังไงคะในแวดวงตอนนี้
คือคือมันก็เป็นมันก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งซึ่งซึ่งหลายคนให้ให้ความสนใจนะฮะปกติเนี่ยระบบโทรศัพท์มันไม่ค่อยล่มไม่ค่อยล่มกันเท่าไหร่นัก
ค่ะ
หรือที่ที่ไหนจะล่มเนี่ยก็แสดงว่า
ค่ะ
critical จริงๆ แต่ว่ากรณีนี้สำหรับผมเองผมถือว่าทุกระบบนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไอทีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอ มันไม่จำเป็นว่าโอ้โหคุณเป็นไอทีระดับชั้นยอดแล้วเนี่ยระบบคุณไม่มีโอกาสล่ม
อืมค่ะ
นะฮะ ในแง่ของเราเองเราก็ต้องเตรียมรับกับสถานการณ์เหมือนกัน เช่นสมมติว่าบางคนที่ทำธุรกิจแล้วพึ่งพากับค่ายใดค่ายหนึ่งมากๆ ก็อาจจะต้องเริ่มกระจายความเสี่ยง นะฮะมันก็เป็นมันก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่ง
ค่ะ
มหันตภัยที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปนะฮะเอ่อเขาก็มีปัญหากันเรื่องโทรศัพท์เหมือนกัน
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าถึงจุดจุดหนึ่งแล้วโทรศัพท์จะเป็นเจ้าของชีวิตเรา แต่เราก็ต้องเริ่มรู้จัก
ค่ะ
manage มันว่าจะ manage ไอ้โทรศัพท์หรือว่าการสื่อสารต่างๆเหล่านั้นอย่างไร
ค่ะ แต่อันนี้รู้สึกว่าอย่างกรณีโทรศัพท์ล่มคราวนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์นะคะ
นะฮะ ครับ
ในโลกไอทีดิฉันคิดไป
ครับครับ
อีก สองสาม step เลย
ใช่ใช่
ว่าต่อไปเราต้องพึ่งพิงอินเทอร์เน็ต
ครับ
พึ่งพิงระบบที่มันอยู่บน network
Network
ใช่ไหมคะอย่างอีเมลอย่างข้อมูลต่างๆที่เราเก็บไว้บนที่มันเป็นออนไลน์เนี่ย
ฮะ
ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมันล่ม
ฮะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับองค์กรเรา หรือว่าที่เราต้องฝากชีวิตไว้
ครับ
อย่างนี้เราควรที่จะมองตรงนี้นะคะเพื่อเป็นบทเรียนแล้วก็
ใช่ ฮะ ครับ
ในอนาคตยังไงคะอย่างนี้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันมีมันมีเทคโนโลยีที่ที่เราเราเอ่อเวลาเราพูดถึงเทคโนโลยีโดยทั่วไปนะคนจะพูดถึงว่าเทคโนโลยีต้องเสถียรนู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวนี้เนี่ยตั้งแต่ภาวะปีเมื่อสองปีที่ผ่านมามีภาวะการเมืองนะฮะมีภาวะในเรื่องของน้ำท่วมเกิดขึ้นนะฮะหลายธุรกิจเริ่มมองเทคโนโลยีอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
Cloud Computing ซึ่งเทคโนโลยีของ Cloud Computing เนี่ยจะมีการพูดในลำดับต่อๆไปนะครับแต่ว่าวันนี้เรายังอยากอยู่บน
ค่ะ social media อยู่
social media อยู่ว่า
ค่ะ
เอ๊ะแล้วแล้วในแง่ของการปรับตัวชีวิตของเรานะฮะเข้าไปสู่เรื่องของ social media นะฮะ
ค่ะ
ในโลกของธุรกิจเองเนี่ยต้องปรับตัวยังไง
อืมค่ะ
นะฮะ คือผมมองว่าอันนั้นมันเป็นมันเป็นมันเป็นส่วนที่เรากำลังพัฒนาไปข้างหน้า
ค่ะ
แต่เดี๋ยวมันจะมีว่าพอพัฒนาไปข้างหน้าในเรื่องของการทำการตลาดแล้วเนี่ยมันจะมีว่าเอ้ยแล้วถ้าการตลาดอันนี้มันเกิดไม่ work ขึ้นมาเช่นมีปัญหาเรื่องการใช้ Facebook มีปัญหาเรื่องไอ้อุปกรณ์ที่จะเข้าถึงอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วเรามีวิธีการในการรองรับมันยังไงอันนั้นจะเป็นอีกจะเป็นอีก
อีก step
อีกเรื่องหนึ่งอีก step หนึ่งซึ่งจะคุยกันต่อไปถูก
ที่เราจะที่เราจะคุยเอาว่าเดี๋ยวในปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราคงเอาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องถ้าองค์กรจะนำเรื่องเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเห็นคนอื่นใช้แล้วก็เราก็ใช้เราควรมีการวางแผน
ครับ ฮะ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะวางแผนเป็นเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆนำมาแบ่งปันเอาความรู้พวกนี้มาแบ่งปันให้กับทางท่านผู้ชมเป็นระยะระยะนะคะเอาวันนี้เข้าเรื่องเราดีกว่าค่ะวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับเรื่องของ
ครับ ครับ
social media นะคะเราคุยมาหลายครั้งแล้วนะคะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการใช้งาน Facebook เอง Twitter หรือพวกออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยที่มันเข้ามามีบทบาทกับชีวิตแล้วก็ธุรกิจก็เห็นแล้วก็อยากจะหยิบยกเข้าไปใช้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้นะองค์กรสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าไปสู่โลกของธุรกิจหรือการนำธุรกิจนำการตลาดเนี่ยเข้าไปสู่
ครับ ครับ ฮะ
ในจากกลุ่มออนไลน์หรือว่าอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ในโลกของมือถืออะไรต่างๆเนี่ยเอ๊ะเขาจะมีวิธีในการที่จะคิดหรือก็วางแผนเพื่อนำตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในไปสู่การตลาดในโลกออนไลน์ยังไงเนี่ยรู้สึกคุณ
ครับ โอเค
danupol มีแปดวิธีแห่งการปรับแนวคิดองค์กรสู่การตลาดในโลกออนไลน์มาเล่าสู่กันฟังนะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณ
ครับ
danupol
โอเค
ค่ะ
คือคือ โจทย์ที่ผมอยากมองเนี่ยนะก็คือผมอยากมองว่าเอ่อเวลาที่เราเรากำลังพูดถึงโลกออนไลน์เนี่ยมันมีมันมีเรื่องเรื่องหลายหลายเรื่องมากๆเลยที่อยู่ในนั้น คำถามคือว่าเวลาในในโลกออนไลน์เองเนี่ยหลายคนพูดถึงตั้งแต่เรื่องของบล็อกตั้งเรื่องของเว็บไซต์นะฮะพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ
social media
อืมค่ะ
พูดถึงเรื่องของเอ่อมีอีกหลายอย่างแม้กระทั่งแม้กระทั่งตัวที่เป็น basic ที่สุดคือ Facebook เอ่อโทษเอ่อเว็บไซต์เนี่ย
ค่ะ เว็บไซต์ค่ะ
หลายองค์กรเองนะฮะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะบริหารจัดการเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยยังไง
อืม ค่ะ
นะฮะ หลายองค์กรเปิดเฟซเอ่อเปิดเว็บไซต์ขึ้นมา แล้วก็ปล่อยให้เว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยตาย นะฮะนั่นก็คือเป็นการตลาดที่สำหรับผมผมถือว่าเป็นการตลาดแบบโบราณมากนะฮะ
ค่ะ คือปล่อยให้พอ
ก็คือเหมือนทำอารมณ์เหมือนทำโบรชัวร์ฮะทำโบรชัวร์เสร็จพอมันล่อนเข้าไปในตลาดเสร็จแล้วก็ทิ้งโบรชัวร์นั้นไป
ไม่ดิฉันตั้งชื่อให้ก็แล้วกันเป็นป้ายโฆษณาในอินเทอร์เน็ต
อ่าใช่เป็นป้ายโฆษณาถูกถูก
เอ่อตั้งอยู่นะแข็งอยู่นะ
แข็งใช่นะฮะทีนี้พัฒนาการของมันเนี่ยมันก็มาเรื่อยๆ จากเมื่อก่อนที่เอ่อที่
ค่ะ
ในในโลกของเว็บไซต์เนี่ยเว็บไซต์เองเป็นอะไรที่เอ่อเมื่อก่อนแก้ยาก นะฮะแก้ไขข้อมูลปรับแต่งนู่นนี่นั่นเนี่ยยาก แต่เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นมากนะแต่ว่าสำหรับผมแล้วทางที่หนึ่งนะฮะมามีเมื่อกี้พูดถึงแปด แปดเรื่องนะฮะเรื่องที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะมองว่า
ค่ะ
เอ่อเราจะทำยังไงให้องค์กรของเราเนี่ยปรับสภาพจากการคิดในลักษณะที่เป็นการสื่อสารทางเดียวนะเป็นสู่ลักษณะของการสื่อสารหลายทาง
ก็ประมาณว่าฉันอยากจะจะจะประกาศว่าเนี่ยช่วงเนี้ยมีโปรโมชั่นเนี้ยแล้วก็ขึ้นไปป้ายหนึ่งหนึ่งโบชัวร์แล้วก็ปะไว้ในหน้านะ
นะฮะ ใช่ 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 แล้วก็หายไปใช่ใช่ไหมฮะ
เลิกคิดทิ้งไป
เลิกคิด คือคือในโลกปัจจุบันเนี่ยคนทุกคนออชอบที่จะมีการเราเรียกว่าเป็นปฏิสัมพันธ์ นะฮะมีการปฏิสัมพันธ์กัน
ค่ะ อืม
หลายครั้งที่พูดมาก็จะพูดถึงคำนี้อยู่หลายครั้งนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการตลาดเนี่ยมันไม่ใช่การตลาดในลักษณะของสื่อสารทางเดียวอีกต่อไปละ
ค่ะ
นะมันเป็นการตลาดที่คุณส่งอะไรมาให้ผมผมจะมีการกลั่นกรอง พอผมกลั่นกรองเสร็จปุ๊บผมก็จะ หนึ่งคือผมรับหรือไม่รับ นะสองผมบอกต่อหรือไม่บอกต่อ
ค่ะ
นะฮะที่เมื่อก่อนเนี่ยพื้นฐานที่เราใช้กันก็คือเป็นการตลาดแบบปากต่อปาก
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะทีนี้ไอ้ปากต่อปากเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ต่างคนต่างพูดไปอะไรไป
อืมค่ะ
แต่เวลาผ่าน social media เนี่ยวิธีคิดของเขาก็คือว่ามันเป็นเนื้อหาเดียวกัน
อืม
ที่ผมเป็นคนสร้างขึ้นมาแล้วมีการสายมีการกระจายต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
พอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยคนถึงพยายามที่จะเน้นเรื่องการ ให้มีการแชร์กัน
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะนั้น หลักคิดอย่างที่หนึ่งนะฮะก็คือว่าต้องทำให้องค์กรเกิดความคิดก่อนว่าทำยังไงไม่ให้เนื้อหาที่เราต้องการสื่อเนี่ยเกิดการสื่อสารทางเดียว
อืมค่ะ
นะเพราะนั้นเว็บไซต์ก็จะเริ่มลดบทบาทลง
ค่ะ
เว็บไซต์จะกลายเป็นโบรชัวร์ออนไลน์
ค่ะ
นะฮะแล้วมาใช้เครื่องมืออื่นๆเนี่ยในลักษณะของเอ่อการสร้าง interaction ขึ้นนะครับมีคนพูดถึงบล็อกนะฮะบล็อกก็คือเหมือนกับเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งให้คนเนี่ยสามารถมา
ค่ะ
มามาพิมพ์ข้อความนะฮะแล้วก็มีการสื่อสารกันมีการโต้ตอบกันระหว่างกันแต่นั้นก็จะมีความเป็นเฉพาะกลุ่มอยู่นะฮะแต่การสื่อสารผ่าน Facebook เนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าวิธีการหรือเครื่องมือมันเอื้อทำให้เกิดการ
อืม
เขาเรียกอะไรโต้ตอบหรือปฏิสัมพันธ์กันง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง
ค่ะ
มาเรื่องที่สองนะฮะ บางคนบอกว่าเฮ้ยเวลาผมจะจ้าง นักการตลาดเข้ามาเนี่ยนักการตลาดคนนั้นต้องเล่น Facebook เป็น นะแปลว่าคนนี้เข้าใจเรื่อง social media
อืมค่ะ
ผมต้องบอกก่อนเลยว่าการเข้าใจเรื่อง social media ไม่ใช่ว่าคุณเล่น Facebook เป็นแล้วคุณเข้าใจ social media นะแต่คุณต้องเข้าใจว่าตลาดใน social media เองเนี่ยเป็นยังไง
อืมค่ะ
นะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่ใช้ social media นั้นๆเช่น Facebook นะฮะอย่าง Facebook เนี่ยมีคนใช้ในเมืองไทยประมาณสิบสามล้านคน นะต้องไปรู้ว่าไอ้สิบสามล้านคนเนี่ยเป็นคนจริงๆสักกี่คน
อืมค่ะ
นะฮะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะฮะเขาอยู่ในอายุประมาณเท่าไหร่สมมุติผมเป็นเอ่อผมเป็น เอ่อมีเท่ามีผมมีธุรกิจอยู่ที่หนึ่งแต่ธุรกิจของผมเนี่ย จับในกลุ่มที่เป็นเอ่ออายุประมาณสี่สิบปีขึ้นไป นะฮะแล้วคุณจะมาเข้าทำ
ค่ะ
social media อย่างเงี้ยไม่ work เพราะคนที่ใช้
อืม
social media ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในช่วงอายุประมาณสิบสามนะฮะถึงประมาณสามสิบสี่ถึงสี่สิบปี
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตลาดกลุ่มใหญ่ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปเล่นกับอะไรที่สูงอายุขึ้นไปก็ไม่ใช่
ค่ะ
มาดูที่ไอไอตัว พื้นที่นะฮะว่าเขาใช้กันตรงไหน การใช้ social media ส่วนใหญ่ยังอยู่ภายในกรอบของกรุงเทพและ ปริมณฑล
อืมค่ะ
และไปตามหัวเมืองใหญ่ๆนะฮะในต่างจังหวัดที่ต่างจังหวัดมากๆเนี่ยยังมีปริมาณการใช้น้อย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าตกลงแล้วไอ้ไอ้ market ที่เรากำลังพูดถึงหรือการช่องทางที่เราจะเข้าถึงตรงนั้นเนี่ยเราควรจะเข้าถึงยังไง
อืมค่ะ
สมมุติว่าผมอยู่ในจังหวัดน่าน นะฮะผมอยู่ในเมืองในจังหวัดน่านผมทำร้านอาหารที่อยู่ที่นั่น
ค่ะ
ถามว่าผมควรจะใช้ social media ไหม
อืมน่าคิดใช่หรือไม่ใช่คะ
ถูกไหมฮะ อ่ะ โจทย์มีสองโจทย์นะโจทย์ที่หนึ่งก็คือถ้าร้านอาหารนั้นเป็นร้านอาหารเพื่อนักท่องเที่ยว
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะถ้าคุณไม่ทำ social media เนี่ย
คนก็ไม่รู้จัก
คนก็จะไม่รู้จักคุณ
เอ๊ะแต่เราทำ social media ทำให้คนกระหายที่เอ้ยร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
อ่าร้านอยู่นี่ร้านอยู่นี่แล้วก็พยายามที่จะตามหาว่าคุณอยู่ตรงไหน
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเป็นร้านสำหรับ local นะฮะเป็นร้านสำหรับคนอ่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง
คุณอยู่ในจังหวัดน่านคุณอย่าไปคิดมากนะฮะคุณจะมาทำ
ค่ะ
social media มันก็ไม่ work ยกเว้นมีคนมา recommend ร้านอาหารคุณ ถูกไหมฮะ
อาจจะบอกว่าไม่อุ้ยไม่อุ้ย Facebook อันนี้นะไม่อุ้ยไม่รู้จักหรอก Facebook คืออะไร
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่มันอยู่ที่มุมมองและการตลาดของเราว่า target ที่เราต้องการลงไปนี่อยู่ตรงไหนนะฮะอันนี้จะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกว่าถ้าคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นนักการตลาดให้กับทางบริษัทคุณหรือหรือองค์กรของคุณนะ แล้วเขามีแค่ Facebook ไม่ได้แปลว่าเขาเข้าใจ social media แต่ต้องเข้าใจพฤติกรรม social media ว่า social media มันมีพฤติกรรมยังไงนะฮะแล้วก็ สื่อสารกับคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นให้ตรงอย่างเช่นเวลาผมจะพูดถึงการสื่อสารผ่าน ถึงถึงกลุ่มเด็กวัยรุ่นนะปรากฏว่าภาษาที่ผมใช้
โอ้เป็นทางการมาก
เป็นทางการมากหรือผมเองเนี่ยไปนั่งเขียนสื่อสารกับเด็กวัยรุ่นผมทำไม่ได้
บอกว่า ใช้ภาษานี่คือเป๊ะอย่างนั้นไม่ได้เพราะไม่
เออไม่ได้ไม่ได้คือเขาต้องมีภาษาของเขาเราก็ต้องเข้าใจว่าคนในกลุ่มนั้นเขาใช้ภาษากันยังไงเราก็ต้องสื่อสารกันแบบนั้นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่างให้ผมไปนั่งเขียนเอ่อเขียนหรือสื่อสารกับคนที่อยู่อายุประมาณสิบแปดถึงเอ่อประมาณสิบสามถึงสิบถึงยี่สิบเนี่ย
อืม
ผมเริ่มสื่อสารกับเขายากขึ้นเพราะเขาจะมีภาษาของเขาเอง
อืม
นะฮะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่สองที่ที่มองกันอยู่นะครับ
ค่ะ
เรื่องที่สามก็คือว่าเมื่อกี้พูดถึงการมีส่วนร่วมถูกไหมครับผมก็เลยอยากจะมองว่าทำยังไงให้การสื่อสารที่มันเป็นลักษณะของการตลาดแบบมีส่วนร่วมมาเป็นกลยุทธ์นะฮะผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเราเราพูดถึงการตั้งกลยุทธ์ขององค์กรนะฮะหรือในแง่ของตัว
ค่ะ
product นะฮะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติผมจะทำ
ค่ะ
เสื้อผ้าดีไซน์ขึ้นมาดีไซน์หนึ่ง
ค่ะ
นะฮะคำถามคือเอ๊ะ ผมควรจะดีไซน์ยังไงเมื่อก่อนวิธีการทำไงฮะวิธีการก็คือเจ้าของบอกเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ นะฮะเสร็จแล้ว
มีแบบให้ให้เลือกเอาลูกค้ามาเลือกแบบหนึ่งสองสามสี่นอกจากนั้นอะไม่มี
ใช่ ถูกไหมฮะคือเมื่อก่อนเจ้าของพูดเองทำเองเออเองหมดนะฮะหรืออย่างมากก็จะมีคนที่เป็นมานักออกแบบมาออกแบบให้
อืม อืม
แล้วเขาก็ใช้ความคิดของตัวเองถูกไหมฮะแต่ตอนนี้มันเริ่มมีหลายที่นะที่เขาเริ่มมองว่าเอ๊ะผมจะใช้
ค่ะ
social media มาเป็นเครื่องมือในการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ของผมยังไง
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยบางทีเขาจะปล่อยเข้าไปใน social media นะฮะแล้วก็ให้ social media นี่มีเกิดการพูดคุยกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนไอเดีย
อาจจะ ปล่อยชุดชุดนี้ออกมา
ใช่
อ่าลูกค้าก็จะบอกว่าเอ้ยแขนมันยาวไปเนาะ
อ่าใช่ใช่
น่าจะติดอ่าระบายตรงนี้หน่อยเอ้ยแต่ระบายตรงคอมันเชยให้เอาออกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นลักษณะของการออกแบบ
ค่ะ
แบบหนึ่งนะฮะแทนที่เราจะเป็นผู้ออกแบบออกแบบเองเราก็ใช้โซเชียลเนี่ยเป็นคนช่วย มาบอกเราแล้วเขาก็จะเริ่มกระจายข่าว
เอ๊ะแต่เรื่องนี้นะคะมีอ่าค่ายหนังค่ายหนึ่ง
ฮะ
อะไร จี ที เอช หรืออะไร
อ่าจี ที เอช ครับ
เขามีวิธีการที่จะทำคือปกตินะเวลาคนเราทำหนังออกมาใช่ไหมอย่างค่ายเนี้ยเขาก็จะ
ครับ ฮะ
เอ่อเขาก็จะมีตัวอย่างแต่เนี้ยเขาทำเขาปรับตัวอย่างใช่ไหมคะปรับตัวอย่างไปตามว่าเอ๊ะถ้าตัวอย่างมุกมุกนี้เนี่ยคนชอบเนี่ยเขาก็จะยิงตัวนี้เขาทำตัวอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ฮะ ฮะ ใช่ใช่
อืม
คือคือพอพอมันมีมันมีอย่างนั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้คนที่เป็นเจ้าของเนี่ย
ค่ะ
เริ่มปรับกลยุทธ์ตัวเองตามตลาด ถูกไหมฮะเพราะความสนใจไม่ได้อยู่ที่องค์กรเราอีกต่อไปละคนความสนใจเนี่ยมันต้องอยู่ที่ตลาดรับอะไร
ค่ะ อะไร
แล้วเราก็ต้องปรับตัวเราเข้าไปหาเขาแต่อย่าขาดแกนกลางของตัวเองเพราะบางคนนะมองว่าตลาดคนนั้นบ่นอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเริ่ม
เคว
ทิศทางเริ่มเปลี่ยน